นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ โอ้โหฮะเมื่อกี้ศอกมาราธอนฮะ
สองก็ติดไอ้ตรงนี้ป่ะ
ตกท้ายรถครับเมื่อกี้คุณผู้ชมครับ ได้แผลได้เลือดเลยฮะ ใครอยากได้ไม้เก่านะครับมาดูได้นะครับที่คลองสิบห้านะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดนะครับ ถนนรังสิตนครนายกครับองครักษ์
เอามาล้างแผล เร็วๆมาล้างแขน ป้ายด้วยเด็กชูป้ายมี สองป้ายด้วยเออ ไล่ยาหามิตร เฮ้ยจรัญค้าไม้เก่าเนี่ย
นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อคลองสิบห้านะครับไม้เก่านะครับ เข้าไปข้างในมีให้เลือกมากมายนะครับ ไม้มาจากลุ่มน้ำโขงนะครับแถวเลยนครพนมนะครับไม้เนื้อดีทั้งนั้นนะครับ วันนี้ผมก็เจออาถรรพ์เจ้าของไม้เก่าแล้วครับศอกแตกครับ ตกครับ ตกจากท้ายรถครับศอกแล้วก็ลงพื้นหินคลุกครับโอเคครับส่งท้ายฟาดเคราะห์ท้ายปีครับขอบคุณทุกท่านครับ